สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้ก็มาอยู่กับแม่ไก่น้องฝิ่นในเดนมาร์กจ้า
มื้อนี้
วันนี้อ่ะ
มื้อนี้ได้กินอีหยังมื้อนี้กุ้งแช่น้ำปลาอีกแล้ว
อือฮึแล้วก็
ตามคำเรียกร้องแล้วก็
ปลาแซลมอนจ้า
ปลาแซลมอนจานบักใหญ่เลยจ้าบัดนี้
อือฮะ
สมใจอยากนาง
แกมากินกันเลยจ้าแต่ว่าเดี๋ยว วันนี้
มือบาด
น้องฝิ่นขอขอบคุณทุกคนด้วยจ้าที่ที่ได้ให้น้องฝิ่นมากินปลาแซลมอนจ้า
เป็นหยังคือได้
ได้กินเพราะว่ามันครบสามร้อย
เพราะว่าสามร้อยซับ <laughs> กินฉลองสามร้อยซับ
อืม
โอ้ยมือบาด
มากินกันเลย
เอาที่ช่วยแม่ดู
นะ ไม่แบบ
มือบาดตัวล้างมีด บ่แม่นล้างมีดดอกล้าง
ใส่จังไดอะ จิ้มได้บ่
จิ้มเอา โลด แม่สิซิมนำ
อื
กินนำบ่แม่นซิม
ม เอาอันนี้ เอาใส่พริกเผาเลย
พริกเผาก็มีบ่เผาก็มีใส่พริกเผาก็แซ่บๆแหม
อือฮึ อืม แซ่บแซ่บ
ผักก็มีแต่อันกะหล่ำ
อืม แซ่บแท้
คนเฮ็ดเนาะคนเฮ็ดแซ่บเนาะ
ใส่พริกเผามันแซ่บ
ไม่
อืมกับน้ำเลย
ใส่หน่อยๆ
อืม อือฮึ
มันขึ้นดัง
มันก็ขึ้นดอก
กุ้งใส่น้ำปลา ใส่พริกเผานำ <laughs> โอ้ยเนาะไม่เกียบมันก็ได้อะ เห็นบ่ ใส่พริกเผานำ แซ่บบ่ใส่พริกเผา
อือฮึ
โอ้ยต่อส่วนมาให้ลูกไป ไม่สดเนี่ยมัน มันหวาน กุ้งก็ยังหวานอยู่แล้ววะเนี่ย
อันนี้ได้ใส่บ่
ใส่
อ๋อ
ผีฟังผีบ่ได้ใส่
ได้นี่แบบ
เสียวอันใส่บ่
อือฮึแบบ
โอ๊ยปวดหลัง เลิกงานมาก็มายืนเฮ็ด
อืม อืมครับ
ขอบคุณ สามร้อยซับ สามร้อยกว่าซับ โอ้ อืม
จิ้มหลายวะ
น้ำตาแตก
บ่กล้ากิน หนูอยากกิน คันเป็นแบบนี้หนูอยากกินนิดนึง
ก็กินไหมเนี่ย
อือฮึ อ่ะมัน
เห็นเขาเจ้ายกก้อยเขาเจ้ายำเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดหึ ก้อยคือก้อยเนื้อนี่บ่หึแซลมอนแหม สิซื้อมาเฮ็ดลองเบิ่งอยู่ดอก แต่นางนี่เพิ่นมักกินจั่งซี้นะ
โอ้ยหนูยังบ่ทันได้กินอันอันนั้นเลยน่ะ
อันใด
อันอันก้อยอิหยังนั่นน่ะอันยำ
แล้วมื้อหนึ่งอั่น แม่สิตำใส่บักหุ่ง เจ้าของก็ยังบ่มัก อยากให้แม่เฮ็ดแต่จั่งซี้
อ๋อฮะ
กินหลายบ่ได้เด้ออันนี้ซาบิ ขึ้นดังคัก น้ำตาแตก
ไม่ แห้งเพราะว่าหนูกินเอานิดเดียว นิดนึง
แซลมอน
อือฮึ เอาอีก นี่มันต้องเท่านี้ โอ้ยตอนนี้หนูเริ่มหนูเริ่มบ่มั่นใจแล้ว
แต่กี้บ่กินเดะลูกบ่มาอยู่นี่บ่กินเด้อนี่ แซลมอนอีหลี
เอา ลูกมาอยู่แล้วเป็นหยังคือกินล่ะ
กินกับลูกเนาะ แต่กี้ก็ซื้อให้แต่นางกินผู้เดียวซื้อมาอั่น แพ็กหนึ่งสิเนาะมันก็ครึ่งตัว เฮ็ดให้แต่นางกิน โอ๊ะ
อืม
ปวดหลัง
อืม
กลับมาก็มายืนเฮ็ดเนาะจ้ะ ยืนแกะกุ้งยืน ปาด ปลายืนตำแจ่วเนาะจ้ะ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นยัง
บ่ได้ขึ้น ละเล่น มันบ่ขึ้นแต่ว่ามันแซ่บ ขอโทษ ขอบคุณจ้า
อืม
อืม
บ่ได้หั่นตอนใหญ่ๆเนาะ เพราะว่า ตอนใหญ่ก็บ่กล้ากินเนาะ
อืมอ๋อมันต้องใช้แบบนี้ป่ะ
มันบ่ต้องแล้วเฮ็ดเองซื่อๆนี่ มันต้องแนวใดก็บ่รู้แหล้ว เฮ็ดเอาตามถนัด
แม่คือเอาหลายแท้
คนบ่อยู่เบิ่งเดะ หากเปิดไว้
อืม
คงแต่น้ำปลาเลยสิขายบ่ออก กินแต่อัน
ปลาแซลมอนเนาะ
อืม
<laughs> อืม
น้ำจิ้มเดียวกัน
อืม เอาว่ามันก็แซ่บหลายๆนั่นแหละ เอาไว้วะ
น้องจ๋าผู้ใดเข้ามาแล้วคันแม่ไก่อั่นกลับไปซ่าก็อย่าฟ้าวใจร้อนเด้อจ้ะเด้อผู้ลางคนมาเพิ่นบอกว่า เคยเคยเข้าไปหาเพิ่นน่ะเพิ่นพี่คนหนึ่งเพิ่นกลับเพิ่นเข้ามาหาแม่ไก่เลยเข้าไปหาเพิ่นเข้ามาประมาณบ่บ่ถึงชั่วโมงอะจ้ะเพิ่นเข้ามาบอกเพิ่นว่าอย่าฟ้าวไปหาพี่เด้อให้มันถึงสองชั่วโมงก่อนซั้นนั่น YouTube เขาสิเด้งอิหยังบุนี่คันเข้าไปบ่ทันถึงสองชั่วโมงอย่าฟ้าวใจร้อนให้อั่นให้ผู้ที่เขาเจ้าต้องกลับไปหาเราเด้อจ้ะเด้อคันบ่ทันมีไผกลับคืนหานี่อย่าฟ้าวใจร้อนเด้อจ้ะเพราะว่าเขาเจ้าบอกว่าให้ถึงสองชั่วโมงก่อนจ้ะจั่งกลับไปคือสมมุติว่ามีคนติดตามแม่ไก่จั่งซี้เข้ามาปึ๊บแม่ไก่เบิ่งเวลาแล้วบ่ทันถึงสองชั่วโมงแม่ไก่ก็บ่ทันกลับเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าพิมพ์ตอบได้อยู่ว่าขอบคุณค่ะอิหยังได้อยู่แต่ว่าให้กลับเข้าไปแล้วไปกดไลก์กดติดตามน่ะต้องรอสองชั่วโมงขึ้นเด้อจ้ะเด้ออืมย้านนั่นย้านเพิ่นว่านะเอ้ากูเข้าไปหามึงโดนแล้วเป็นหยังมึงคือบ่กลับมาหากูจั่งซี้น่ะแต่ว่าอันนี้แม่ไก่ก็ตอบช้าแหน่เบิ่งบ่ทันเป็นอยู่จ้ะเข้าไปเบิ่งอันนั้นก็ได้
มันจะท่าย่าน
แต่แต่กลับไปแน่จ้ะ
จ้า
เห็นพี่เพิ่นบอกดอกว่าว่าบ่ทันถึงชั่วโมงอย่าฟ้าวกลับมาหาพี่เด้อว่าซั้นเพิ่นก็บอกไว้
อืมขออืมอืมลองอืมว่าเอาอะไรอ่ะ
ห้ามหันใจมันสิแสบดังกั้นหายใจกินให้เบิดคำโอ้ยยี่ห้อนี่ขึ้นคักอีหลี
อีกแล้วมันก็บ่ได้แห้งเด้แต่ว่าอืมโอ้ยแต่ว่าต้องกั้นหันใจจ้า
โอ๊ยบอกแต่ลูก น้ำมาดูทิชชู่ น้ำตาแตก เขาเจ้ากิน
มันขนตาไหนนำบ่
อ๋อมันแสบนี่มันก็ขึ้นมันไม่ได้ขึ้นตาแล้ว น้ำตามันทางไหลเด็กมันแสบ
อือฮึ
สิบกว่านาทีอีกละ
อืม แป๊บเดียวเองนะ อือหือ เวิร์ก
อันเก่าเด้นี่เนาะ อันเมื่อวานนี่แม่
อันเก่า
ที่แม่ว่าเขากระโดดลงศอก
อะไรอันเก่า
มันก็เปิดอันเก่า
กางเกง
นั่นล่ะกับที่แม่ว่าแม่ที่แม่ว่าเขากระโดดลงศอก
กระดูก อืมที่แม่ว่าบ่แม่น
อืม
บ่แม่นเขา อืม อันนี้ อืมแกะแล้ว
แกะแล้วตัว หางมันออกเอง
อืม
โอ้ยบ่เอาหลายดอกย่านแสบแห้ง
อืม อันนั้นกินพริกเผาแซ่บจ้ะ
เนื้อปลามันหวาน
อือฮึทั้ง ทั้งแซ่บ
มันคือเฮากินน่ะ หอยนางรมนี่ล่ะกินอันนี้
อือฮึ
ใส่พริกเผา
พริกเผานั่นน่ะหนูได้กินแบบหอยนางรม กินหวด อืม
แซ่บเนื้อปลานี่มันบ่เข้าไหมจ้ะ
อือฮึ อือหือหอมไหมยังบ่ทันได้เบิดเลยของหนูเบิดแล้ว
ตักหลาย
อืม
แม่ตักหลาย
อืม
ตักมาอีก
เย้ แต่ว่าหนูต้องปาดครึ่งด้วย
กินเข้าไปม่อมเข้าไป
บ่ มอมเลยบ่ โอเค มาเดี๋ยว พริกแล้วก็ คีบแล้วก็มุม อ๋อ เริ่มกินกับ อยากเอาแบบที่มีพริกเผา
นั่นนี่เดี๋ยว
อืม ทุกอย่างแซ่บเบิดเลยจ้ะ
จ้าขอจบคลิปไว้เท่านี้แล้วจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ เบิ่งคลิปต่อไปสองแม่ลูกสิเฮ็ดหยังกินอย่างเดียวจ้ะ คลิปกินอย่างเดียว
บ่พาไปบ่พาไปไดไปบ่พาไปฟิตเนส
บ่พาไปฟิตเนสเพราะว่าแม่บ่มักออกกำลังกาย
<laughs>
ออกก็เมื่อยย่างไปเฮ็ดงานซื่อๆก็ยังเมื่อยเนาะย่างไปแค่ย่างจากบ้านไปฮอด
แต่หนูมัก แต่หนูมักวิดพื้น
แม่นอยู่บ่
อือฮึ แล้วก็
จบคลิปไว้
สะพานโค้ง
ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า